ฉันไม่มีวันตายหรอก คนที่จะต้องตายคือแก นี่ไง เจอแบบนี้หน่อย เฮ้ย แกมองอะไรอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
แน่จริงแกก็เข้าเลยสิถ้าอยากสู้กับฉัน
ก็ได้วะ
มาตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่โต โต นี่เลย
แกคิดจะฆ่าฉันด้วยหมัด ไรประโยชน์ตี เอาไปแก เฮ้ยโอ้ยโอ้ย แกทำอะไรของพวกแกวะเนี่ย แก ฉันว่าฉันจะฆ่าไอ้ตัวนั้น ไอ้จิ๋ว
จังหวะนี้เล่นที่ผัวเลย
โรเบนดิจิตอลอ้าวโดนกูไอ้นั่นแทน ตายซะฮะมันหายไปไหนวะมันหายไปไหนของมันวะ โอ้ขายผลึกสักทีน้ำแข็งมันโคตรแข็งมา เจอกู
เป็นยังไงล่ะโดนเช็คแข็งพิงดอก ควาย
กูมีสองตัว มึงก็ต้องเจอกูเหมือนกัน กูตายแล้วเป็นหิมะ แต่มึงก็มึงเป็นกลัวไงแล้ว ตายแน่นอนแกต่างหากที่ต้องตาย โอ้โห เจอไปอีกหนึ่งดอก โอ้โหไออินเฮลเล่นกูสยับเลย เฮ้ยโอ้โห
แกหันหลัง ทำไม
โอ้โหมือใหญ่ๆมาแต่ไกลเลย
ในเวลาตายของแกแล้วโอ้ย
โอ้ยปล่อยกูดีๆก็ได้โอ้ฮะแกมาสู้กับฉันเนี่ย
แกกล้าสู้ฉันเหรอแกกล้าสู้กับฉันเหรอ
ปล่อย
อีฉันไม่ยอมปล่อย
นั่นลูกกู ว้าย โอ้โหตัวขาดเป็นโกโจเลย
จือนี่นะ
ใครยิงวาวะมึงมานี่ มึงก็ด้วยอีกคน ไปทั้งคู่เลยฉันจะกำจัดพวกแกทั้งสองตัวเลย มานี่ แบ็คโฮ เดี๋ยวเวลาตายแล้วล่ะ เจอแน่นอน